ไปดูเต๋าคชาคู่กันเลยค่ะ
อ่าค่ะ
นี่คู่จิ้นฟินเวอร์นะคะ เพราะว่าในเร็ววันนี้เนี่ยแหละค่ะคอนเสิร์ตของเขาค่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ต เอ เอฟ Union Mall
ใช่ค่ะ Reunion นะคะก็
ไม่ใช่ Union Mall ใช่ไหม
ไม่ได้ Union Mall นะไปขายเสื้อผ้านะคะ
ค่ะ ถูก
ก็จะรวมตั้งแต่ เอ เอฟ หนึ่งยันถึงยัน เอ เอฟ สามสิบ
สิบเอ็ด ค่ะรวมทั้งหมดร้อยกว่าชีวิตนั่นเองค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดมีข่าวเมาท์มอยค่ะ
ว่า
เต๋าชวนคชาไปอาบน้ำที่บ้าน
อ้ายเอ้ยบ้านเต่าอยู่แถวรัชดาหรือเปล่าคะพี่แจ๊ค
เขาย้ายแล้วบ้านเขาอยู่แถวนี้พัฒนาการ โอ้
โอ้ย
แล้วเขาชวนกันไปนี่แล้วก็ไปเจอคนสองจังหวะกันเลย
นี่เคยไปบ้านอ่าบ้านน้องคชานะคะเคยไปบ้านน้องเขาครั้งหนึ่ง
ทำไมคะ ที่โคราชปะ
ไม่หาที่แถวจำไม่ได้เลยอยู่ตรงไหนวะนะ
เออ
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
แล้วเป็นไงล่ะ เออ
ก็จริงๆแล้วช่วงนั้นก็
คบกันอยู่
ค่ะก็
แล้วมีปัญหาอะไรกันคะหลังจากนั้น
ก็ขโมยเงินเขานี่แหละ
<laughs> ดิฉันว่า
<laughs> ก็เลยไล่ออกจากบ้าน
รายงานไปรายงานมาจะเป็นแบบว่าโดนจับนะคะ เป็นว่าเราไปดูคู่จิ้นนี้ดีกว่าฝั่งเอฟก็ฮอตนะคะเต๋าคชาจัดเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะฮะ
ไม่ได้ไปอาบน้ำบ้าน พี่เต๋าเจอหน้าเสร็จบอกวันนี้ไม่มีคชานะ
อ่ะก็เป็นคู่จิ้นไง
เออ
ก็เป็น part ของคู่จิ้นไง
ค่ะมีเอฟน้ำเมื่อกี้
ก็เลยแบบ อ่า
แล้วเอาคชาไปไหนอะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
สงสัยอยู่ห้องน้ำบ้านพี่เต๋า
ไปทำอะไรครับ
ได้ข่าวว่าไปอาบน้ำกันมา
ไปอาบน้ำกันมาไม่ได้ไปอาบน้ำด้วยกันนะครับผม เขาไปอาศัยบ้านผมอาบน้ำ
คือเตะบอลเสร็จ
อ่าเพิ่งจะเพื่อจะมาซ้อมนี่แหละก็เลยบ้านใกล้ไงก็เลยแบบ
ค่ะ อืม
เฮ้ยเดี๋ยวยืมผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองฮะ
เฮ้ย ค่ะแค่นั้นแต่แฟนคลับฟินนะ
ใช่ นะครับก็เลยฟินกันไปเพราะน้องสาวผมถ่ายรูปกับคชาแล้วลงไง
เออ
แล้วเห็นในบ้านผมพอดีอะไรเงี้ย
แล้วทุกคนก็ไล่เลียงเหตุการณ์ไป
เออประมาณนั้น
อืม สรุปก็
ไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่แจ็คมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว <laughs> มันเป็นไปไม่ได้
ชงนะชงนะ
ชงตลอดเลยผมก็ยังงงว่าไปอาบน้ำที่บ้านก็โอ้โหแฟนคลับชอบโอเค
เออ ชอบอืม
โอเค
แต่ไม่ได้กินข้าวกัน
ทาบอกไม่ได้กินไงแต่ผมกินหิว
อ๋อคือพี่เต๋ากิน
บอกป้าว่าเดี๋ยวทำกับข้าวไว้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวกลับไปกินแล้วก็ออกมาซ้อมอะไรเงี้ย
อ๋อ นึกว่าจะกินข้าวด้วยกันอีก
เอาไม่ขนาดนั้นครับผมก็
ฟินไป
ฮะก็แฟนคลับก็ฟินฟินกันไปอ๋อรถชน
รอบสอง
รอบสองไม่เป็นไรมากครับคนขับรถตู้เขาคุยโทรศัพท์เพลินชนก้นท้ายรถผมแต่ว่ามันดูไปดูรถแล้วก็ไม่เป็นไรมากก็เลยแบบไม่เป็นไร
ค่ะสวย
ก็เลย ก็เลยฟาดเคราะห์ไป
อืม
เพิ่งทำบุญมาให้แท้
ค่ะเออ
ก็คงต้องทำบุญได้เยอะครับ
ค่ะ
เป็นจะเพศแล้วช่วงนี้
อืม
แรงมากโดนทุบรถโดนชนโอ้โห
อืม
ก็ต้องระวังตัวครับ
ค่ะ อืม สวัสดีพี่กระชารอจนผมพังหมดแล้วอ่ะ
หน้าผมพังแล้วใช่ไหม
ผมเขาอ่ะ
อ๋อผมนึกว่าผมผม
แต่วันนี้เปิดเหม่ง
เปิดเหม่งครับผมเปลี่ยนบ้างปกติปกติจะ
พี่กระชามือกรีดแต่เมื่อกี้ตกใจแพ้
ปกติจะปิดหน้าตลอดผม
ทราบว่าไม่สบาย
นิดนึงครับผม
ค่ะอืม
อาจจะมีแบบเจ็บคอ
อ่า
ไปบ้าง
เป็นโรคหล่อเกินไป
เขามีกันด้วยเหรอโลกนี้ถ้ามีโรคหล่อเกินไปผมคงจะไม่ได้เป็นนะโรคเนี้ย
อันแสดงว่าต้องเป็นโรคน่ารักเกินไป
อันนี้ก็แล้วแต่จะคิดแล้ว
แต่ล่าสุด
ครับ
วันเกิดพี่เต๋า
อ่ะ
ทำไมได้ไปอาบน้ำบ้านเต๋าอะคะข่าวว่าเต๋าชวนคชาอาบน้ำ
ไม่ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นครับผมคือวันนั้นมีแข่งฟุตบอลกัน แล้วคือผมมีงานต่อตอนเย็นคือต้องหาที่ซ้อมแล้วคือแบบแน่นอนนะแข่งฟุตบอลมามันเหนอะหนะทั้งตัวอยู่แล้วมันต้อง มันต้องเปลี่ยนชุดมันต้องอาบน้ำแล้ว ห้องน้ำที่สนามฟุตบอลเนี่ยคนเยอะ แล้วผมไม่มีสบู่ไม่มีอะไรมาเลย ก็เลยหาคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆแถวนั้นที่สุดก็เลยนั่นแหละบ้านเต๋า
เป็นเต๋าจะกินข้าวกันด้วยนี่คะ
แล้วครับไม่นะไม่ได้กินข้าวนะ
อ๋อเหรอ
ทำน้ำอย่างเดียว
ค่ะ อาบน้ำบ้านกันให้ของขวัญอะไรพี่เต๋าบ้างอ่ะ
ไม่ได้ให้ไปเลยยังไม่ได้ให้อะไรเลยครับเพราะคิดว่าเพื่อนกันก็
อ่า
เดี๋ยวไว้ว่ากันทีแล้วกันมีคิดไม่ออก
ค่ะแต่เขารถชนไปสองสามรอบนะ
ก็ทำบุญเยอะๆครับผมว่านั่นแหละ ชงหนักจริงๆก็ต้องทำบุญ
เนาะ ค่ะพี่เต๋ารถชนไปสองรอบเบญจเพสนั่นเองนะคะไม่เหมือนพวกเราค่ะเบญจังคประดิษฐ์ค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> สมัยเรียนนี่ได้มารยาทดีนะคะ
ค่ะ